I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อองรีเตือนเปเช่อย่าเพิ่งด่วนปล่อยจินี่ออกจากทีม เธอเรียงเรียนกับตำนานดาวยิงของทีมชาติฝรั่งเศสและอาร์เซนอลเตือนปารีสแซงต์แชร์แมงอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจปล่อยจินี่วานเดอร์ดุมกองกลางชาวฮอลแลนด์ย้ายออกจากทีมเร็วจนเกินไป วันนี้ดุมกับหมดสัญญาและย้ำอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ถึงเวลานี้ยังไม่สามารถปักหลักภายในทีมได้อย่างเต็มตัวจนมีข่าวว่าดาวเตะรายนี้กำลังมองหาถึงการย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์อังกฤษในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้อยู่ ทั้งนี้นะครับองรีเชื่อว่าหากปารีสอดทนให้จินี่ปรับตัวอีกนิดหนึ่งดาวเตะรายนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับทีมอย่างมากมายอย่างแน่นอนเขาไม่ใช่แค่นักเตะที่เลวร้ายนี่องรีกล่าว คุณไม่ได้เลวร้ายในเวลาแค่สองเดือนหรอกนะครับผมเห็นเขาเล่นให้กับทีมชาติเขาก็ยังทำได้ดีอยู่เลยแต่เขาต้องการเวลาก็เท่านั้นแหละนักเตะแบบนี้ก็แค่ต้องการเวลา เคาะชื่อแล้วลิเวอร์พูลตัดใจปล่อยสองแข้งพ้นถิ่นแอนฟิลด์เดือนนี้ เผยชื่อแล้วนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวจะตัดใจปล่อยแข้งดังทั้งสองรายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้สกายสปอร์ตนะครับซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือแห่งเกาะอังกฤษที่ข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษอาจตัดสินใจปล่อยในโกวิลเลียมแบ็คขวาทีมชาติเวลส์และนาธาเนียลฟิลิปกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้ สำหรับวิลเลียมนะครับในวัย ยี่สิบ ปีลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปเป็นแค่หกนัดในเกมนี้ แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีกแค่นัดเดียวโดยถูกเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายที่เอาชนะวัตฟอร์ดไป ห้าศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วดังนั้นเจ้าตัวกำลังมองหาที่จะย้ายทีมเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและทางหงส์แดงก็พร้อมพิจารณาหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับขณะที่ฟิลิปในวัย ยี่สิบสี่ ปีนั้นเป็นเรื่องที่ยากที่จะสอดแทรกขึ้นเป็นตัวจริงเนื่องจากหงส์แดงนะครับมีกองหลังให้เลือกใช้งานหลายรายและน่าจะเป็นอีกคนที่ถูกปล่อยออกจากทีมในเดือนนี้ขณะที่ตัวนักเตะเองก็เคยกล่าวให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าพร้อมที่จะย้ายทีมโดยหงส์แดงตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ สิบห้า ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษและกัลโชเซเรียอาอิตาลีนะฮะ ครบรอบ สี่ ปีผลงานสุดโหดของฟานไดค์กับลิเวอร์พูล สี่ ปีสีเสื้อหงส์แดง วันที่ ห้า มกราคมในปี สองพันสิบแปด นะครับนับเป็นวันที่เวอร์กิล ฟานไดค์ประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่หงส์แดงปิดดีลของเขากับทางเซาท์แฮมป์ตันได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวเบื้องต้น เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เกมแรกนะครับฟานไดค์ในสีเสื้อหงส์แดงก็คือเกม เอฟเอคัพรอบที่ สาม ที่เจอกับเอเวอร์ตันโดยมันถือเป็นการประเดิมสนามที่สวยหรูของดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์อีกด้วย เพราะเขาเป็นคนโหม่งทำประตูชัยให้กับทีมในช่วง แปด นาทีสุดท้ายของเกม จนทำให้ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาฟานไดค์ก็พัฒนาฝีเท้าของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมจนถึงขั้นทำให้คนยกย่องว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกในโลกฟุตบอลในยุคปัจจุบันซึ่งวันนี้เราจะมีตัวเลขผลงานที่ยอดเยี่ยมของฟานไดค์กับลิเวอร์พูลตลอดช่วง สี่ ปีที่ผ่านมามาให้ได้รับชมกันนะครับ เริ่มต้นที่ความแข็งแกร่งในเกมรับทั่วไป หกสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือตัวเลขเฉลี่ยเกี่ยวกับการสกัดแย่งบอลมาจากคู่แข่งที่พยายามเลี้ยงบอลผ่านเขาหากนับเฉพาะการลงเล่นในลีกให้กับลิเวอร์พูลโดยของฟานไดค์ตลอดช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา โดยซีซั่นที่โดดเด่นที่สุดก็คือฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่เขาดักทางบอลพวกสายเลี้ยงได้ถึง เก้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนอกจากนี้ฟานไดค์ยังมีช็อตเล่นพลาดเองจนทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูลีกเพียงแค่ สาม ครั้งตลอดช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาอีกด้วยโดยรวมแล้วลิเวอร์พูลเสียประตูในลีกไปเพียงแค่ เก้าสิบสาม ประตู ใน หนึ่งร้อยสิบสาม นัดโดยฟานไดค์ลงเฝ้าแนวรับให้กับทีมลิเวอร์พูลและแข้งวัย สามสิบ ปีก็ช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทในลีกได้ถึง ห้าสิบสี่ เกมด้วยกัน ตัวนำโชคจนถึงณตอนนี้นะครับฟานไดค์ก็ยังไม่เคยแพ้ในเกมลีกที่ลงเล่นกับลิเวอร์พูลในเกมเหย้าแม้แต่นัดเดียวโดยสถิติปัจจุบันมันยืดออกไปเป็น ห้าสิบหก นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วโดยแบ่งเป็นการชนะ สี่สิบแปด และก็เสมอไป แปด นัดด้วยกันนะครับ ความโดดเด่นในลูกกลางอากาศด้วยความสูงของฟานไดค์ที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรทำให้ฟานไดค์มีคุณสมบัติที่ดีสำหรับการเล่นลูกกลางอากาศเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและเขาก็ยังตามหาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเล่นลูกกลางอากาศได้เป็นอย่างดีอีกด้วย จนทำให้ตลอดช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาเขาชนะการดวลลูกกลางอากาศในเกมลีกไปถึง ห้าร้อยแปดสิบหก ครั้งและแพ้ไปเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ครั้ง ทั้งนี้นะครับหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยรวมแล้วแล้วก็ สี่ ปีที่ผ่านมาฟานไดค์ชนะดวลลูกกลางอากาศมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยซีซั่นที่เขานะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะดวลลูกกลางอากาศมากที่สุดในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ โดยทำไป แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมันก็มีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกประจำฤดูกาลดังกล่าวอีกด้วย อัตราการชนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีฟานไดค์ยืนปักหลักอยู่ในแนวรับของทีมกุนซือเจอร์เก้นคล็อป ก็จะเล่นได้ง่ายๆมากนะครับจนถึงขั้นที่ว่าลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้มากถึง แปดสิบสาม ครั้งในเกมลีกจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม นัดที่ดาวเตะชาวฮอลแลนด์ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลซึ่งหากคิดเป็นอัตราการชนะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยที่เหลือแบ่งเป็นการเสมอ ยี่สิบ และแพ้ไปเพียงแค่ สิบ นัดเท่านั้นนะครับ ในทางตรงกันข้ามจากเกมลีกทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด ที่ลิเวอร์พูลลงเล่นแบบปราศจากฟานไดค์พวกเขานั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่เพียงแค่ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยถึงแม้มันจะเกินครึ่งหนึ่งแต่มันก็ถือว่าน้อยมากๆถ้าหากเปรียบเทียบกับตอนที่มีฟานไดค์คอยช่วยโดยแบ่งเป็นการชนะ ยี่สิบ เกมเสมอ เก้า และแพ้ แปด ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าครบ สี่ ปีนะครับที่อยู่กับลิเวอร์พูลสำหรับเวอร์กิล ฟานไดค์ก็รอสร้างตำนานบทใหม่ต่อๆไปนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ถ้วยรางวัลเพิ่มเติมอะไรกันบ้าง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the